ด้วยมัน
บ่เปลี่ยน
อะไรมันจะอะไรครับ อะไรนะครับ ว่าลงยูทูบ
เปลี่ยน
ลงยูทูบเป็นหยัง เว้าลาวๆ อะ
เดือนเลยนะครับ ใครจะโหดกว่ากันนะครับ
ไม่สิเลย สอง
สอนเล่นกากมัน <laughs> ลงยูทูบสอนเล่นกาก เขาเจ้าเบิ่งเป็น 10 ล้านหมดเลย โดนแล้วครับ ผมก็ไปได้แล้วครับ
ได้เลย
แต่ยังก็จะซื้อขนม
ฟาร์มาดีกว่า มันแรงๆ นะครับ สอนเล่นกากนะครับ ไทยก็กาก ถือระเบิดไป
นี่ต้องเอานี่ออก
สอนเล่นกากมากเลยครับ ไทยวะ หนังปัวเปียด โอ้ ติดอากาศตายแล้วครับ เดี๋ยวผมก็โหดแล้วครับ
เบอร์ผู้ใด 065
โอ้ ติดบาเลตนะครับ ได้อยู่เนี่ย เอาไว้เอาเนี่ย
เออ เจ้าเปลี่ยน
มาเจ้าก็ใส่อีเมลใหม่นะ
เปลี่ยนอะไร
บ่ก็เข้าไปในเกมแล้ว หาลืมรหัส
สะท้อนนะครับ
เพราะเจ้าสมัครอีเมลใหม่
เดี๋ยวก็เบิดไป
ใช้อีเมลมันก็สิส่งข้อความมาในอีเมลเจ้า
ผมจัดการเองเลยครับ โอ้ย ดับขนาดนะครับ 2 ชั่วโมงแล้ว
อย่าไปฟังมันนะครับ มันปัญญาอ่อนนะครับ
ให้มันเกิด